ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายสายก็เอาหัวข้อเรื่องจักรยาน ที่ตำรวจจะมาสอบใบขับขี่นะพี่น้อง จักรยานนะพี่น้องเนาะ ในโรงเรียน ยายสายก็เอาภาคปฏิบัติอาทิตย์แรกของลูกชายมาฝากพี่น้อง เมื่อรู้จักเครื่องหมายจราจรแล้วเนาะ ประวัติย่อๆ ของจักรยาน ผู้ประดิษฐ์ แล้วก็องค์ประกอบส่วนต่างๆ ของจักรยานแล้ว แล้วก็วิวัฒนาการของจักรยาน ก่อนจะมาเป็นจักรยานนี่เป็นอีหยังนะพี่น้องเนาะ แล้วก็เมื่อรู้ส่วนประกอบอิหยังเรียบร้อยแล้วก็มารู้จักการจราจร เครื่องจราจร การใช้สัญลักษณ์ไม้ สัญลักษณ์มือ ในเหตุการณ์จริงตรงไฟดอกไฟแดงนะพี่น้องเนาะ ยายสายก็เอามาฝากพี่น้อง ตอนนี้ยายสายก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งภาคปฏิบัติของลูกชายที่ฝึกอยู่บ้านนะคะ พี่น้องนะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายสายพามาเบิ่งลูกชายเรียนขับรถ เพราะว่าอาทิตย์สุดท้ายของเดือนมีนาเพิ่นสิ <laughs> สอบค่ะ ตำรวจจะมาที่โรงเรียนแล้วก็สอบขับใบ มีใบขับจักรยาน เห็นบ่ กำลังฝึก ต้องเลี้ยวเบิ่งซ้ายเบิ่งขวา มีการส่งสัญญาณ เพราะว่ามันจะมีอันหยังก็ เบิดทั้งอาทิตย์เพิ่นพากันเรียนเกี่ยวกับหยังก็ เอกสารมาเครื่องหมายสัญลักษณ์ของการจราจรนี่พี่น้อง ยายสายบ่แปลกใจเลยว่าเขาเจ้าเรียนแต่น้อยแล้วผู้ใหญ่เขาเจ้าใหญ่ขึ้นมาเขามีความรับผิดชอบ ขับรถก็เว้นระยะห่างเนาะ รถใหญ่เนาะ เกิดอุบัติเหตุน้อย นอกจากจะประมาทหรือเมาอีหลี
Die Hand vom Griff lösen, Handzeichen machen.
เนาะ สามีสอนว่าต้องเฮ็ด
Zur Straßenmitte fahren. Also, machen wir nochmal so.
ขับหลายรอบแล้วค่ะพี่น้อง ยายสายเฮ็ดสวนอยู่ บรรยากาศประมาณ 8 ถึง 6 องศาพี่น้อง มันมีแดด ยายสายก็เลยพาเพิ่นออกมา มาซ้อม
Und noch guckst und mit einer Hand und dann
เปรียบเทียบกับยายสายตอนนี้น้อย ยายสายบ่รู้เรื่องเลย ได้จักรยานก็ปั่นไปโลด บ่รู้จราจร บ่กฎ คือเด็กน้อยอยู่นี่เนาะ ปัจจุบันยายบ่ฮู้ว่าบ้านยายพวกเฮาเป็นจั่งใดเนาะ โรงเรียนใหม่ โรงเรียนสมัยนี้เขาเจ้าได้สอนเด็กน้อย อันนี้สอนเป็นอาทิตย์เลยค่ะพี่น้อง กฎจราจร 2 อาทิตย์จะเข้าแล้ว 3 อาทิตย์ ฝึกไปเรื่อยๆ แล้วก็ประมาณสิ้นเดือนนี้ คุณครูบอกว่าให้ ตำรวจสิมาโรงเรียนแล้วก็มาสอบใบปั่นจักรยาน เห็นบ่
Grüne Mappe, grüne Jacke.
หมวกกันยังหมวกกันกระแทกกันพี่น้อง ของเพิ่นนั่น <laughs> มันแค่ มันตอนนี้น้อยตั้งแต่เพิ่นเกิดเนาะ ก็มีมาเรื่อยๆ จนถึง 9 ปี หัวเพิ่นเริ่มใหญ่แล้วมันเข้าบ่ได้ ยายใสก็เลยเพิ่งซื้อให้ใหม่ เขาจะเรียกหมวกของเยอรมัน หมวกกันกระแทกเขาจะเรียกว่าแฮมนะพี่น้องเนาะ บ่ Mach เลยลูก Mach weiter. Und schon fertig? What is the los? เพิ่นบอกว่าให้พ่อเบิ่งแหน่เพิ่นนะ เช็คเบิ่งรถเนี่ย จักรยานมันเบรกมันบ่ดี ฮัลโหล สวัสดีครับหน่อยลูก สวัสดีครับหน่อย มาขี้ดื้อ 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 เออ มาขี้ดื้อ เอามาอุ้มแม่ มาอุ้มแม่ขึ้น เพิ่นน่ะเป็นยักษ์เป็นมารเลยพี่น้อง <laughs> Pass auf, hier umfallen. โอ้ ชัดสิ เพิ่น เสื้อก็เป็นเสื้อนักฟุตบอลพี่น้อง ตุ้ยนุ้ย แต่ว่าเป็นนักฟุตบอลเนาะค่ะ อยู่เด้อ <laughs> ลูกชาย เอามาฝากจ้ะพี่น้อง